หมูคั่วพริกเกลือ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาทำเมนูกับแกล้มหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือ วัตถุดิบก็จะมี นี่พริกสดแดง พริกขี้หนูสวน หมูสามชั้น ผมเอาหนังมันออกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหนียวเวลากินนี่ซอยเรียบร้อย
Okay.
กระเทียม ยับ กระเทียมซอย พริกไทย ผงชูรส เกลือ นี่บ้านจริงๆเกลือ แล้วก็น้ำมัน นี่ผมใช้น้ำมันหมูนะครับ ใส่ลงไป ง่ายๆครับ กระบวยเล็ก ใส่กระเทียมลงไป
ไม่ร้อน
ใส่พริกลงไป คั่วให้มันหอม เราก็ใส่หมูลงไป
ไม่รู้รู้หมู
แล้วก็คั่วให้เข้ากัน เฮ้ย เบาไฟหน่อย ใส่เกลือ หน่อย
ไม่แล้วไม่แล้ว
ผงชูรส ใส่มากก็อร่อยมาก
พริกไทยล่ะ
ยังไม่เพียงพอ
ใส่ไปอีกเหรอ
หมูสุกแล้วแล้วก็ใส่พริกไทยป่น เพิ่มความหอม โอเค หมูคั่วพริกเกลือ พร้อมใส่จานแล้ว
ในจาน
เดี๋ยวจาน
<laughs> ต้องวิ่งตามไหม
แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า ช่วง I'Taoเข้าครัว สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน มีเพชรร้อน